ในโลกที่มนุษย์นั้นเริ่มอาศัยอยู่ร่วมกับมนุษย์สมิงได้แล้ว ซึ่งมนุษย์สมิงถ้าอธิบายง่ายๆ ก็คือเป็นพวกหมาแมวที่รูปร่างคล้ายมนุษย์ ซึ่งก็เกิดมาจากการทดลองทำให้ลึกๆแล้วพวกเขานั้นก็จะมีสัญชาตญาณของสัตว์ที่มีความดุร้ายอยู่บ้าง และไอ้ด้วยความที่ปัจจุบันนั้นเริ่มมีการให้มนุษย์สมิงใช้ชีวิตร่วมกับมนุษย์ได้ทำให้ก็ยังมีกลุ่มคนที่ยังไม่ยอมรับถึงขั้นเหยียดหรือกลั่นแกล้งเลย และมันก็เกิดขึ้นกับฮิดากะคุงที่เขานั้นเป็นมนุษย์สมิง ซึ่งเขานั้นก็ได้เข้ามาเรียนในโรงเรียนของมนุษย์ แต่นั้นมันก็ทำให้เขาได้มาพบเจอกับมาริสาวที่ค่อนข้างสนใจในตัวของมนุษย์สมิงเป็นอย่างมาก ว่าอาการเนี่ยมันเป็นยังไงมันเหมือนมนุษย์ไหม และการที่เธอนั้นได้มารู้จักกับฮิดากะก็เป็นโอกาสทองของเธอเลย แถมยังเรียนอยู่ห้องเดียวกันและนั่งข้างๆกันอีกด้วย เลยทำให้ทั้งคู่นั้นค่อยๆสนิทกันมากขึ้น และด้วยสังคมในโรงเรียนที่ยังมีคนบางกลุ่มไม่พอใจและคอยกลั่นแกล้งฮิดากะอยู่ ก็ได้น้องนางเอกของเรานี่แหละที่มาคอย support ฮิดากะ เพราะเหตุการณ์เหล่านี้มันเลยทำให้ทั้งคู่นั้นเริ่มมีใจให้กันมากขึ้น ถึงอย่างนั้นทางฝั่งของฮิดากะคุงเขาก็ยังไม่เข้าใจความรู้สึกของตัวเองดีว่าอาการอย่างนี้เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ และมันจะเป็นอันตรายต่อมาริหรือเปล่า เพราะว่าอารมณ์มันมาเหลือเกินอาการกูออกเหี้ยเพราะสัญชาตญาณลึกๆในตัวเขาเนี่ยมันรุนแรงเหลือเกิน แม่งจะโผล่ออกมามันเป็นสักกลิน ก็เลยทำให้ทั้งคู่ต้องปรับตัวเข้าหากันช่วยเหลือกันตัวพระเอกของเรานี่ก็อบอุ่นอยู่ และน้องนางเอกเนี่ยก็น่ารักเลยเป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่ารักมาก และนอกจากกลุ่มที่มาโบรี่พระเอกก็ยังมีกลุ่มเพื่อนที่นิสัยดีเหมือนกันทำให้เราได้เห็น moment ของการช่วยเหลือกันแม้ว่าจะต่างเผ่าพันธุ์ กับอนิเมะเรื่องก้าวข้ามรักต่างสายพันธุ์ และถ้าอยากจะหาอ่านก่อนก็สามารถไปจัดกันได้ที่ Book Walker เล่มแรกลดทันที แปดสิบเปอร์เซ็นต์เพียงกรอกโค้ด เจ บี แปดสิบ Fall เล่มต่อๆไปลดเพิ่มอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์เพียงกรอกโค้ด เจ บี สามสิบ Fall เมื่อสั่งซื้อผ่านเว็บไซต์เท่านั้น